ครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามา เจอกันอีกแล้วครับอ่าสำหรับวิชาพระพุทธศาสนา อ่าจากที่ว่าไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์ช่วงเทศกาลปีใหม่ อ่าวันนี้ก็ มาเรียนรู้กันเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาต่อจาก สองอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะเด็กนะ อ่าวันนี้ <coughs> เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อีก หัวข้อหนึ่งก็คือคารวะหกนักเรียนคารวะ อ่าครับคารวะหกหรือคารวะธรรมนักเรียน อ่าหมายถึงการแสดงความเคารพเออครับ อ่าเด็กๆดูหน้าจอได้เลยครับอ่าคารวะหก ก็คือ การแสดงความเคารพอ่าครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ ทุกคนจะต้องปฏิบัติด้วยความจริงใจ เป็นสิ่งที่นักเรียนควรกระทำให้ติดเป็นนิสัยนักเรียน อ่าตามหลักในทางพระพุทธศาสนาการแสดงความเคารพนั้น มีทั้งหมดหกประการนักเรียนสำหรับชั้นป .หก นะอ่าครับห้ามห้ามแสดงความคิดเห็นครับฟังครับปิดไมค์ด้วยนะครับ ตอนนี้บันทึกเสียงแล้วนะครับ อ่า การแสดงความเคารพตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาอ่าท่านเรียกว่าคารวะอ่าครับ อ่าเป็นสิ่งที่นักเรียนควรกระทำให้ติดเป็นนิสัยนักเรียนมีทั้งหมดหกประการได้แก่หนึ่ง เกิดถ้าเป็นภาษาบาลีเขาเรียกว่าพุทธคารวตานักเรียน อ่าแปลว่าความเคารพในพระพุทธเจ้า หมายถึงการแสดงความเคารพในคุณของพระพุทธเจ้า ในฐานะเราเป็นชาวพุทธหรือเป็นพุทธศาสนิกชนใช่ไหมนักเรียน นักเรียนก็ต้องแสดงความเคารพในคุณของพระพุทธเจ้า และยอมรับนับถือในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสดงความเคารพนอบนอบนี่ก็ถือได้ว่าเป็น มงคลชีวิตนักเรียนเป็นสิ่งที่ดี เราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เกิดถ้าเรามีการแสดงความเคารพ หรือแสดงความ อนอบน้อมมีการ มีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่นักเรียน สิ่งที่จะตามมาก็คือนักเรียนก็จะเป็นที่ ที่รักที่เมตตาของคนเหล่านั้น อ่าอันนี้ก็คือ การการแสดงความเคารพนักเรียนก็คือเป็นสิ่งที่ดีงามนักเรียนตามหลักในทางพระพุทธศาสนา อ่าครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งนักเรียนก็คือความเคารพในพระพุทธเจ้าอ่าครับมาดูข้อที่สองนักเรียน ข้อที่สองธรรมคารวตา หมายถึงการแสดงความเคารพในพระธรรมพระธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนก็คือปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์นักเรียน ก็จะไม่ตกไปสู่สถานที่ชั่วก็คือเป็นคนดีนักเรียนครับอย่างเราอยู่ในศีลในธรรมใช่ไหม เราเป็นชาวพุทธอ่านักเรียนอยากมีความสุขนักเรียนไม่ไม่ต้องรักษาอะไรไกลนักเรียนครับ ไม่ต้องรักษาอะไรมากก็คือรักษาแค่ศีลห้า มีความเคารพในศีลของตนเองก็คือศีลห้าข้อก็คือเป็นการแสดงความเคารพในพระธรรมเช่นเดียวกัน อ่าธรรมคารวตาหมายถึงความเคารพในพระธรรมก็คือเคารพในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านักเรียน ใครประพฤติปฏิบัติได้ คุณครูขอตอบได้เลยว่าเด็กทุกคนต้องเป็นคนดี ต่อไปวันข้างหน้าเด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่เด็กๆจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของพ่อแม่และของครูบาอาจารย์และวงกว้างก็คือเป็นเด็กดีหรือเป็นคนดีของสังคม อยู่ได้อย่างมีความสุขนักเรียน นักเรียนมาดูข้อที่สามนักเรียนครับสังฆคารวตา หมายถึงความเคารพในพระสงฆ์ พระสงฆ์ในที่นี้เด็กๆก็ อาจจะเคยไปวัด เราเห็นพระนั่นแหละแล้วเขาเรียกว่าพระสงฆ์นักเรียน พระสงฆ์หรือพระภิกษุสงฆ์ การแสดงความเคารพต่อท่าน ก็คือนักเรียนสามารถปฏิบัติได้ด้วยการประพฤติตน เป็นคนอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระสงฆ์ เวลาเราพูดกับพระสงฆ์ใช่ไหมเด็กๆเวลาเราดูตามสื่อ อ่าครับทีวีบางรายการใช่ไหม อ่าเข้าไปสอบถามธรรมะเข้าไปสนทนาธรรมกับพระ พิธีกรบางคนบางท่านเขาก็มีความเคารพในพระสงฆ์ใช่ไหมอ่าก็จะพูดกับพระสงฆ์ก็จะต้องพนมมือทุกครั้งอ่าพระคุณเจ้า อ่าวันนี้นบดินก็อยากจะให้พระคุณเจ้าอ่าเป็นพิธีกร อ่าเป็น คนนำเที่ยววัดหน่อยว่า อ่าวัดของเรามีสถานที่อะไรสำคัญสำคัญบ้างนบดิน อ่าบางทีเขาพูดกับพระสงฆ์ใช่ไหมเขาก็จะมีการพนมมือทุกครั้ง อ่าไม่ว่าแต่อ่าคนคนนั้นจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายนักเรียน อ่าก็คือเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระสงฆ์ อ่าความความอ่อนน้อมถ่อมตนนักเรียนก็ทำให้เรามีเสน่ห์ เด็กๆคนไหนทำได้เด็กๆคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ อ่าก็จะเกิดความน่ารักนักเรียนครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็จะเกิดความน่ารัก อ่าเห็นแล้วก็เกิดความเอ็นดูน่ารักน่าสงสารนักเรียนเห็นไหม หลายๆคนนะบดินก็คือ ก่อนจะมาโรงเรียนหรือมาถึงโรงเรียนแล้วบางคนก็แสดงความเคารพ อ่าต่อครูบาอาจารย์ก่อนจะออกจากบ้านบางคนก็แสดงความเคารพ ต่อคุณพ่อคุณแม่บางคนไปวัดก็แสดงความเคารพต่อพระสงฆ์องค์เจ้านักเรียนก็ทำให้เรากลายเป็นเด็กที่ว่ามีเสน่ห์มีความน่ารักอยู่ในตัวนักเรียนตรงข้ามกับเด็กคนไหนที่ว่าไม่มีความ อ่าความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีการเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่เด็กๆคนนั้นก็อาจจะไม่มีเสน่ห์เช่นเดียวกันนักเรียน อ่านักเรียนมาดูธรรมะข้อที่สี่นะ คารวะธรรมข้อที่สี่ก็คือ สิกขาคารวตาหมายถึงความเคารพในการศึกษา อ่าเด็กๆในขณะนี้เด็กๆกำลังเรียนทางออนไลน์นักเรียน คนไหนที่ว่าเคารพในการศึกษาเราก็สังเกตได้ง่ายๆก็คือตั้งใจฟัง อ่าตั้งใจเรียนนักเรียน อ่าเราตั้งใจฟังตั้งใจเรียนสิ่งที่ว่าตามมาก็คือทำให้เรา อ่าเรียนรู้เข้าใจอย่างรวดเร็วนักเรียนเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความเคารพในการศึกษา อ่าครับเกิดถ้าเราไม่มีความเคารพในการศึกษาก็ทำให้เรา อาจจะเรียนไม่รู้เรื่องนักเรียน อ่าด้วยการที่ว่าเราไม่ตั้งใจนั่นเอง การแสดงความเคารพในการศึกษาเอ่อก็คือ นักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษา ครับ ว่าการศึกษานั้นก็สามารถ พัฒนาตัวเราให้มีความเจริญก้าวหน้าในวันข้างหน้าได้ และก็ช่วยบำรุงการศึกษาพัฒนาความรู้นักเรียนครับ วันข้างหน้านักเรียนเรียนจบไปแล้วใช่ไหมนักเรียนเราไปสมัครงานเนี่ย เขาก็จะถามวุฒิการศึกษาว่าน้องจบอะไรมาคุณจบอะไรมา นักเรียนก็สามารถเอาวุฒิความรู้ที่ว่าเราเรียนเราได้ศึกษามาจากโรงเรียนจะไม่นักเรียน เอาไปใช้ในการ ประกอบสัมมาอาชีพในวันข้างหน้าได้ อันนี้ก็คือ สิ่งสำคัญก็คือนักเรียนต้องมีความเคารพ ในการศึกษานั่นเองนักเรียนครับ นักเรียนมาดู หัวข้อต่อมานักเรียนครับ คารวะข้อที่ห้านักเรียนครับคารวะข้อที่ห้า ปะ อัปปมาทะคารวะตานักเรียนแต่ถ้าเป็นภาษาบาลีนะเขาเรียกว่าอัปปมาทะคารวะตา หมายถึงความเคารพในความไม่ประมาท ความเคารพในความไม่ประมาทหมายถึง เด็กๆสามารถควบคุมสติของตนเอง ไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต เช่นเราอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทำความฝันความหวังของตนให้สำเร็จ ทำความฝันความหวังของ พ่อแม่ที่หวังกับเราไว้ให้ประสบความสำเร็จ ด้วยการตั้งใจเรียนก็คือไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต เด็กๆหลายๆคนประมาทมัวเมาในชีวิต ในวัยเด็กก็ไม่ตั้งใจเรียนครับ ผลสุดท้ายก็ถูกเพื่อนชักจูงชักนำไปในทางเสียหาย กลายเป็นคนติดเหล้าติดบุหรี่ติดสารเสพติด ผลสุดท้ายก็กลายเป็นคนจิตวิปลาส อ่ากลายเป็นคนวิกลจริตไปก็มีเยอะนักเรียนก็คืออันนี้เขาเรียกว่าประมาทในวัยในชีวิตนั่นเองนักเรียน ไม่สามารถที่จะควบคุมสติของตนเอง ให้อยู่ในทำนองครองธรรมได้ อ่า สิ่งสำคัญก็คือเด็กๆต้องมีความเคารพในความไม่ประมาท ก็คือต้องควบคุมสติของตนเองให้ได้นักเรียน ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตเช่น เราจะเดินข้ามถนนหนทางเราก็ต้อง มองซ้ายมองขวาให้ดี จะขึ้นสะพานลอยก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีว่า บนสะพานนั้นมีใครนั่งอยู่ไหมมีใครยืนอยู่ไหม บางทีอาจจะมีคนบ้าถือมีดอยู่บางทีเราเดินไม่ดูตาม้าตาเรืออาจจะเจอคน บ้าหรือคนเสียสติทำร้ายร่างกายได้ สิ่งสำคัญก็คือนักเรียนก็ต้องมีสติคอยควบคุมตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ครับ มาดูธรรมะข้อที่หกก็คือคารวะข้อที่หก ภาษาบาลีเขาเรียกว่าปฏิสันถาระคารวตา หมายถึงความเคารพในการปฏิสันถานอ่าอันนี้คำคำนี้เขาเรียกว่าปฏิสันถานอ่านักเรียนอ่านพร้อมกันอ่านว่าปฏิสันถานก็คือการแสดงความ มีไมตรีจิตต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจปฏิสันถานก็คือการต้อนรับนักเรียนครับ อย่างปีก่อนใช่ไหมนักเรียนก็จะมีคณะครูจากโรงเรียนของเรานักเรียน ไปเยี่ยมนักเรียนที่บ้าน ไปสอบถาม ผู้ปกครอง ไปดูความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียน ว่าเด็กนักเรียนมีความเป็นอยู่ยังไง มีบ้านเป็นของตัวเองหรือว่าเช่าบ้านอยู่ มีความ สุขสบายดีไหมก็จะมีครู ไปเยี่ยมนักเรียนถึงบ้าน สิ่งที่สำคัญนักเรียนจะต้องกระทำต่อครูก็คือการปฏิสันถานก็คือการต้อนรับ เด็กๆหลายๆคนก็น่ารักมาก บางทีมีครูไปเยี่ยมบ้านใช่ไหมเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะมีน้ำเย็นๆขวดสองขวดบางคนก็อาจจะมีน้ำส้ม น้ำชากาแฟก็มีบางบ้านนะ เออ คุณครูก็เคยไปเจอมาแล้วบางคนก็เลี้ยงส้มตำก็มีส้มตำน้ำตก อันนี้เขาเรียกว่าการปฏิสันถานหรือหรือการต้อนรับนักเรียนครับเป็นการแสดงความมีไมตรีจิต ต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนักเรียนครับครับ นอกจากนี้ ธรรมะ นอกจากธรรมะที่ว่านักเรียนได้ศึกษาได้เรียนได้ฟังมาแล้วทั้งหมดหกข้อนักเรียน นักเรียนก็ควรมีความเคารพในบิดามารดานักเรียนครับ พ่อแม่เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ ให้กำเนิดให้ชีวิต ตัวเรามานักเรียน สิ่งที่ว่านักเรียนจะต้องแสดงออกต่อท่านก็คือแสดงความเคารพ พ่อแม่ของเราด้วยความจริงใจ หรือแสดงความเคารพต่อ พ่อแม่คนที่สองก็คือคุณครูที่โรงเรียน ครูหรือผู้ที่เราควรแสดงความเคารพ ด้วยการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้ที่ว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ย่อมเป็นที่รักแก่ผู้อื่นนักเรียนครับ อาอานิสงส์ของการอ่อนน้อมถ่อมตน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้เช่นเดียวกันก็คือคนที่ว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ในตระกูลนักเรียนครับเกิดชาติใดภพใดก็จะเป็นคนที่เกิดในตระกูลที่สูงส่งนักเรียนครับ ด้วยอานิสงส์แห่งความ มีสัมมาคารวะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนักเรียนครับอันนี้ก็คือหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือคารวะหก อ่าครับ อ่านักเรียนดูธรรมะข้อต่อมานักเรียนครับอืม ธรรมะข้อต่อมาอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่นักเรียนครับ ก็คือกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์อ่ากตัญญูกตเวทีเด็กๆก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้มาเยอะครับนักเรียนครับ ชาวพุทธเราก็ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนักเรียนครับเด็กคนไหนที่ว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ต่อพระมหากษัตริย์ ก็ถือได้ว่าเด็กคนนั้นเป็นคนดีนักเรียนครับอันนี้ท่านบอกว่า มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ใช่ไหม อ่าพระมหากษัตริย์ไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อ่าท่านได้ปกป้องบ้านเมืองและปกครองประเทศด้วยหลัก ทศพิธราชธรรมก็คือธรรมะของพระราชานั่นเองนักเรียนก็คือธรรมะของพระราชาสิบประการ อ่าหลายๆปีมาแล้วเด็กๆก็เคยอาจจะได้ร้องเพลงธรรมะของพระราชาใช่ไหม อ่าซึ่งคณะครูก็ได้เปิดให้นักเรียนได้ร้องกันอยู่เป็นประจำใช่ไหม ด้วยธรรมะของพระราชาก็คือทศพิธราชธรรมนี่แหละนักเรียน อ่าทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข แม้ในปัจจุบันนี้จะมีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พระมหากษัตริย์ทรงเป็นบุคคลที่มีบทบาทในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ในส่วนของอพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ก็คือ การประกาศตนเป็นชาวพุทธโดยยึดเอาพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่นับถือตลอดชีวิต พุทธมามกะก็คือทรงนับถือพระพุทธศาสนาพร้อมกันนั้น พระองค์ก็ทรงเป็น เอกองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกก็คือเป็นองค์ อุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆในประเทศไทย ซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดห้าศาสนา พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก ทรงให้การอุปถัมภ์ทุกศาสนา จึงเป็นผลให้ประชาชนชาวไทยทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่าง อย่างสันติสุขอย่างมีความสุข ดังนั้น เราทั้งหลาย ก็พึงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ด้วยการปฏิบัติตนดังนี้มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูได้เลยครับโอเคครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพของ อ่ารัชกาลที่สิบนักเรียนอ่าครับ อ่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อ่าไทย ทรงมีพระมหากษัตริย์อ่าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนคนไทย อ่าครับเด็กๆก็ต้องมีความกตัญญู กตเวทีต่อพระองค์ท่านก็คือต่อองค์พระมหากษัตริย์ด้วยนักเรียนครับโอเคครับดูภาพต่อมา กตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์หนึ่งเราแสดงออกได้ด้วยการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์และสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณสองให้ความเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ สามปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาท สี่เป็นพลเมืองที่ดีเคารพกฎหมายของประเทศ ห้าเป็นเยาวชนที่ใส่ใจต่อการศึกษา เพื่อนำความรู้นั้นมาตอบแทนคุณแผ่นดินไทย อันนี้ก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์นักเรียนสามารถปฏิบัติได้อ่าดังห้าข้อดังที่กล่าวมานักเรียนครับ อ่านักเรียนมาดูธรรมะข้อต่อมานักเรียนครับ อันนี้ก็เป็นมงคลสามสิบแปดประการสำหรับเด็กๆที่ว่าเคย เรียนมาแล้ว อ่าครูอางก็เคยสอนมาแล้วมงคลสามสิบแปดประการก็มีเยอะนักเรียนครับ สำหรับชั้นป หก นี้ท่านได้ยกมาแค่สามประการ มงคลสามสิบแปดประการนะบนเองก็ตามหลักในทางพระพุทธศาสนานั้นที่ว่าเขาพูดกันเป็นภาษาไทยก็คือ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขก่อนหามอย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วแต่คนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระคุณเจ้าอย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัวอย่าขลาดกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พานคน อย่าพิทักษ์พานคน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมีอันนี้มงคลสามสิบแปดเป็นภาษาไทยนักเรียน มงคลชีวิตหมายถึง หนทางที่จะนำให้นักเรียนบรรลุถึงความเจริญของชีวิตมีทั้งหมดสามสิบแปดประการในที่นี้ สำหรับชั้นป หก ท่านกำหนดให้ศึกษาแค่สามประการได้แก่หนึ่ง ความมีวินัย ความมีวินัยหมายถึง การยอมรับกฎเกณฑ์ของสังคมเช่น การเคารพกฎของโรงเรียนการเคารพกฎหมายของบ้านเมือง การปฏิบัติตามข้อนี้จะทำให้นักเรียนเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สังคมก็จะเกิดความสงบสุขและเราสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอันนี้ก็คือมงคลข้อที่หนึ่งความมีวินัย มงคลข้อที่สองก็คือการงานไม่มีโทษการงานไม่มีโทษหมายถึง การทำกิจกรรมที่ดีงามเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเช่น สิ่งดีงามเช่นการรักษาศีลห้านี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีงามสำหรับ ตัวเราเองสำหรับครอบครัวเราเองนักเรียนครับ การบำเพ็ญ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เช่นเห็นไหมหลายๆคนก็อาจจะไปช่วย ทางวัด กวาดขยะเก็บใบบงใบไม้ขัดห้องน้ำทาสีห้องน้ำ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บางคนก็ ไป ลอกท่อระบายน้ำบางคนก็ไปเก็บขยงขยะ บริเวณปากท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้ ท่อตันนักเรียน บางคนก็ ถือโอกาสเอาเวลาว่างๆนั่นแหละไปทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมให้กับชุมชนที่ว่าตนเองอาศัยอยู่ก็ถือได้ว่าเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมนักเรียนเป็นผลดีต่อตัวเราเองและสังคมนักเรียนครับ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็คือ อ่าการที่ว่าเรา มีทรัพย์สินเงินทองหรือมีข้าวของ บริโภคอ่าบริโภคอุปโภคเยอะเราก็สามารถเผื่อแผ่ให้กับคนที่ว่าเขาไม่มี อ่าเช่นข้างๆบ้านเขาอาจจะเป็นคนยากจนไม่มีข้าว ที่จะหุงรับประทานไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารที่จะรับประทานนักเรียนมีเยอะพ่อแม่ของเรามีเยอะ เราก็อาจจะเอาไปเผื่อแผ่เขาด้วยการบริจาคให้กับคนที่ว่าตกทุกข์ได้ยากคนที่เขาลำบากกว่าเรานักเรียนอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลที่เขาลำบากกว่าเราก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ อ่าอย่างอย่างหนึ่งนักเรียน การปฏิบัติตามข้อนี้ก็จะทำให้ชีวิตและจิตใจของเราเกิดความสงบสุขนักเรียนครับ อ่าจิตใจดีงามเพราะว่าเรา เป็นผู้รู้จักให้เป็นผู้รู้จักเสียสละความสุขส่วนตนให้กับผู้อื่น อ่าคิดมาทีไรก็เกิดความสุขก็จะมีรอยยิ้มอยู่ในใจเราอยู่เสมอนั่นเองเรียน อ่านักเรียนมาดูมงคลข้อที่สามก็คือ ไม่ประมาทในธรรมะ หมายถึง ความระมัดระวังความรอบคอบมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอ สิ่งสำคัญก็คือเด็กๆต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา สติในที่นี้หมายถึงความระลึกได้สัมปชัญญะหมายถึงความรู้สึกตัว อ่าเรารู้สึกตัวว่าตอนนี้เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ สติก็คือความระลึกได้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่รู้ตัวอยู่เสมอ การมีสติกำกับตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ในขณะเวลาพูด หรือการกระทำการคิดจะทำให้เกิดผลดีแก่ชีวิต เกิดถ้าเราเผลอสติเราคิดโดยที่ว่า อ่าเรากระทำโดยที่ว่าอ่า อ่าไม่มีสติเป็นเครื่องกำกับก็อาจจะทำให้ชีวิตเราผิดพลาดได้นักเรียนครับ อันนี้ก็คือความไม่ประมาทในธรรมะของพระพุทธเจ้า มงคลข้อ มงคลสามสิบแปดประการมีทั้งหมดสามข้อ ก็ ดังที่กล่าวมานักเรียนก็คือความมีระเบียบวินัยการงานไม่มีโทษความไม่ประมาทในธรรมอันนี้ก็คือมงคลชีวิตสามสิบ สามสิบแปดประการดังที่กล่าวมา อ่านักเรียนมาดูอ่าครับดูข้อต่อมาก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อ่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ส่วนมากก็จะเน้น อ่าให้เด็กๆประพฤติตนเป็นคนดีทั้งนั้นนักเรียนก็คือไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น การกระทำจิตใจให้บริสุทธิ์อ่า ก็คือเด็กๆสามารถทำได้ด้วยการฝึกจิตให้เกิดสมาธิ เห็นไหมดังภาพนักเรียน อ่าอันนี้เป็นโรงเรียนใน ประเทศไทยเรานี่แหละบางโรงเรียนก็ก่อนที่จะ เข้าเรียนหนังสือขึ้นเรียนนักเรียน ทางคณะครูก็อาจจะให้เด็กๆทุกคนนักเรียนครับทั้งหมดที่โรงเรียน หัดฝึกสมาธิก็คือ การฝึกอยู่กับตัวเองนะก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนักเรียน ทำให้จิตใจเราเกิดความสงบเกิดสมาธิ การที่จะเกิดสมาธิได้นักเรียนก็ต้องมีการสำรวมกายอ่าเห็นไหม การนั่งสมาธิก็คือสำรวมกายก็คือตั้งกายให้ตรง อ่าสำรวมวาจาก็คือในขณะทำสมาธิก็คือไม่พูดครับ อ่าปิดปากอ่าปิดปากทั้ง อ่าสำรวมกายก็คือนั่งตัวตรงสำรวมวาจาก็คือไม่พูดคุยไม่หยอกเล่นกับเพื่อน โดย อ่าและวาจาโดยการไม่คิดประคิดร้ายต่อผู้อื่น ฝึกอ่าเป็นคนไม่โกรธง่ายไม่โมโหง่ายนักเรียนครับ ใครมาแย่มาพูดอะไรเราก็ไม่เป็นคนโกรธง่ายไม่โมโหง่าย ก็คือเป็นคนใจเย็นจิตใจดี ก็จะทำให้เราอ่าเกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้น อ่าไม่คิดแก้แค้นไม่คิดแค้น ผู้ที่ทำสิ่งไม่ดีต่อเราอ่าครับ อ่ารู้จักให้อภัยก็คือปล่อยเขาไปครับ อ่ารู้จักให้อภัยปล่อยเขาไปเขาคิดไม่ดีก็ช่างเขาเรื่องของเขา อ่าตัวเราเป็นสุขอ่าก็พอแล้ว หากพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติตนตามโอวาทสามของพระพุทธเจ้าดังที่กล่าวมานักเรียน อ่าเกี่ยวกับการละเว้นความชั่วอ่าหนึ่งการละเว้นความชั่วสองการทำแต่ความดี อ่าสามการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ อ่าอันนี้ก็ถือได้ว่า ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็สามารถทำให้เราและนักเรียนทุกคน อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อ่าสำหรับวันนี้อ่าครับก็ ครูไม่ยังไม่มีงานให้นักเรียนทำนะก็ ตั้งใจฟังส่วนมากอ่าวันนี้ก็ คิดว่าก็ยังยังไม่สั่งงานนักเรียนนะ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ อ่าคุณครูก็ อ่าอยากจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ถามสัก สองนาทีครับ ใครมีอะไรจะถามก็เปิดโอกาสให้ถามเลยครับวันนี้ไม่ไม่มีงานนักเรียนครับ อ่าสำหรับคนที่ว่าเข้ามาเรียนนักเรียนครับสำหรับคนที่ว่าเข้ามาเรียน อ่าพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นอ่าใต้คลิปวิดีโอครับนักเรียนครับ อ่าจะได้รู้ว่าใครเข้ามาเรียนบ้างใครไม่ได้เข้ามาเรียนบ้างนักเรียนนะ อ่า ไอโฟน มีอะไรจะถามไหมครับ ไอโฟน
ครูใส่ชุดอะไรอะครับ
อ๋อใส่ชุดกวางสั่งเสื้อจากประเทศจีนครับ สั่งเสื้อนำเข้าจากประเทศจีนครับเสื้อมังกรครับมังกร
อ๋อ ครับ
มังกร
ถ้าไปใส่ไปใส่เสื้อนี้ในวันจันทร์นะจะกลายเป็นกาลกินีครับ
ครับ อ๋อ อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับเอ่อ เสื้อสีแดงเสื้อสีแดงนบจริงเอ่อตาม ตามที่ว่าหมอดูโหราศาสตร์เขากล่าวไว้นบจริงเป็นเป็นสีแห่งโชคลาภเป็นสีแห่งโชคลาภ โชคลาภนั้นไม่
โชคลาภ
โชคลาภนั้นไม่ใช่โชคเลือด โชคลาภโชคลาภ เป็นสีแห่ง
โชคลาภ
ครับเห็นไหมเนี่ยคนจีนเห็นไหมเขาจะใส่ชุดสีแดงในวันอาทิตย์ใช่ไหม อ่าเราไปเชื่อเราไปเชื่อหมอดูงั้นไม่ได้ครับเราไปเชื่อหมอดูงั้นไม่ได้นะ
แล้ว แต่เรื่องดี
อ่าครับ อ่าก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่หนึ่ง ละเว้นความชั่วสองทำแต่ความดีสามทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นักเรียน ครับเกิดถ้าเราไปคิดว่าโอ้ไปใส่เสื้อสีแดงเป็นกาลกินีโนบริงอ๋ออย่างอย่างนั้นไม่ไม่ได้ครับนักเรียน อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่างนั้นก็ไม่ต้องทำมาทำมาหากินละอ่าแต่ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นหมอดูบางทีก็มาคู่กับหมอเดาครับ
ๆโลกใบนี้มีเส้นทางสามเส้นครับ
ครับหมอหมอดูบางทีก็คู่กับหมอเดาไปเชื่อเยอะไม่ได้ครับ อ่าครับ อ่าไม่มีอะไรถามนะสำหรับวันนี้ก็ ครูอางก็คงจะขอยุติการบรรยายแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ อ่าสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะคุณครู
บ๊ายบาย ครับ
คุณครู